สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์ ซื่อหาวกำลังคิดกับตัวเองพร้อมกับรูปไร้ชิ้นหยกในมือของเขาไปด้วยรูปทรงของหยกแม้ว่ามันจะงดงามแต่ก็ล้าสมัยเป็นอย่างมาก ตามสิ่งที่เขาคิดราชันของดินแดนปิดผนึกคนนั้นจะต้องตายไปเป็นเวลานานแล้วบางทีอาจจะก่อนหน้าที่เขารับลูกศิษย์คนแรกเสียอีก แน่นอนว่าสิ่งที่ซื่อหาวให้ความสำคัญมากสุดก็คือเขื่อนที่ราชันดินแดนปิดผนึกเคยฆ่าไปก่อนหน้านี้การที่เขาสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆ จากสิ่งที่เขารู้ทุกคนที่ไปที่นั่นต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนไม่เคยมีใครรอดกลับมาได้ เพียงแต่อาการบาดเจ็บของเขารุนแรงเกินไปและยังคงเสียชีวิตในที่สุดซื่อหาวถอนหายใจเบาๆ ในฉากที่เขาเห็นเมื่อไม่นานมานี้การปรากฏตัวของชายในชุดขาวตอนนั้น ที่เขาคลานออกมาจากเขื่อนยังคงสดใส อยู่ในใจของเขาร่างกายเขาเต็มไปด้วยเลือดและไม่มั่นคงพร้อมจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา แม้แต่ราชันดินแดนปิดผนึกที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าราชาอมตะคนไหนๆก็ยังตกอยู่ในสภาพน่าสังเวชเช่นนี้ สถานที่แห่งนั้นก็น่าตกใจจริงๆในท้ายที่สุดเขาก็เสียชีวิตซากศพของเขาถูกทิ้งไว้ในดินแดนโบราณที่รกร้างแห่งนี้ ซื่อหาวมั่นใจเลยว่า รอยเท้าลึกลับที่มุ่งหน้าไปด้านหลังของเขื่อนจะต้องเป็นรอยเท้าราชันดินแดนปิดผนึกอย่างแน่นอน เมื่อพวกเขาจากไปไกลพอสมควรและหันกลับมามองด้านหลังทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไปหมดสิ้น มันถูกปกคลุมไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลที่มากมายมหาศาล แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า สถานที่แห่งนั้นหายไปแล้ว แปลกจริงๆ สิงโตทองมีความสงสัยหลังจากที่มุ่งหน้าไปนับแสนนี่มันรู้สึกแล้วว่าตอนนี้กำลังหลงทาง เราควรไปทางไหนดี มันเริ่มกระวนกระวายพบว่า โรครอบๆ ตัวมันมืดมัวทำให้สัมผัสด้านการรับรู้ของมันไม่ชัดเจน จนค้นหาเส้นทางข้างหน้าไม่เจอ ซื่อหาวก็ตกใจ เขาไม่ได้ สูญเสียความรู้สึก ของทิศทางเขา สามารถมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ด้านหน้าได้อย่างชัดเจนแต่ถึงกระนั้น เขายังหลงทาง เป็นเพราะหยกหรือไม่ซื่อหาวหยิบมันขึ้นมาและโยนมันลงบนพื้นจากนั้นเขาพบว่าความรู้สึกต่างๆที่ทำให้เขาสับสนนั้น เกิดจากหยกชิ้นนี้จริงๆเขาหยิบหยกชิ้นนั้นขึ้นมาจากพื้นและเก็บลงในความว่างเปล่า อย่าหยุดแค่เดินหน้าต่อไป ซื่อหาวกล่าวนั่นดูเหมือนจะเป็นทางกลับสิงโตทองกล่าวด้วยความไม่แน่ใจ เมื่อสิงโตทองได้ยินสิ่งนี้มันก็สับสนไปหมดอย่าถามให้มากไปได้แล้ว แน่นอนว่าหลังจากเดินทางต่อไประยะทางกว่าห้าแสนลี้ในสุดทุกอย่างก็กลับสู่สภาพปกติเขามองเห็นดวงอาทิตย์ นกและสัตว์ร้ายที่เป็นอิสระจากพื้นที่แปลกประหลาดนั้น โดยสิ้นเชิง สิงโตสีทองหยุดลงอีกครั้งมันหันไปรอบอย่างระมัดระวังและพบว่ามีแม่น้ำสายใหญ่ ไหลอยู่ข้างหลังตัดเส้นทางถอยกลับของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ มันรู้สึกมึนงงในตอนที่มันเดินทางมา มันแน่ใจว่าไม่เคยเห็นแม่น้ำนี้อย่างแน่นอน มันรู้ดีว่าแม้จะยังค้นหาต่อไปไม่หยุดแต่ก็ไม่มีทางที่มันจะกลับไปยังดินแดนปิดผนึกแห่งนั้นได้ ในระยะไกลเสียงระเบิดที่รุนแรงปรากฏขึ้นยอดเขาขนาดใหญ่กำลังถล่มลงมา พ่อแม่ซื่อหาวตื่นตระหนกเป็นเพราะเขาเห็นเรือรบแล่นผ่านเทือกเขาโบราณแห่งนั้นจนเป็นเหตุให้ภูเขาลูกใหญ่ถล่มทลายลงมาอย่างรุนแรงเกิดอะไรขึ้น สิงโตสีทองวิ่งไปข้างหน้าเพื่อพาซื่อหาวเข้าสู่เรือรบอย่างรวดเร็วซื่อหาวกระโดดขึ้นไปบนเรือรบและเห็นพวกเขาทุกคนเจ้ากลับมาแล้ว ฉินยี่หนิงถอนหายใจตอนนี้นางสงบลงอย่างสมบูรณ์ก่อนหน้านี้พวกเขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับซือหาว หลังจากนั้นไม่นานซือหาวก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่ซือเจือหลิงและฉินยี่หนิงจากไป พวกเขาก็ส่งเด็กๆไว้ในที่ปลอดภัยโดยมีหยุนซีคอยดูแล จากนั้นพวกเขาก็หันเรือรบมุ่งหน้ากลับมาเพื่อค้นหาซือหาวแม้ว่าพวกเขาจะรู้ดีว่าระดับการบ่มเพาะพวกเขาไม่ได้สูงเท่าซือหาวแต่พวกเขากลับมารวมเป็นร่วมตายกับบุตรชายตนเอง ในท้ายที่สุดพวกเขาก็เหมือนสิงโตทองเมื่อพวกเขากลับมาพวกเขาก็หลงทาง เรือรบมุ่งหน้าซ้ายขวากระแทกเข้ากับสิ่งกีดขวางมากมาย เอาละออกไปจากที่นี่กันเถิดอย่ากลับมาที่นี่อีกเพราะที่นี่คือดินแดนปิดผนึกผู้ที่ร่วงรับเข้ามา จะต้องตายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงซือหาวอธิบาย หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปรับเด็กๆรวมทั้งหยุนสี่เด็กบางคนเพิ่งเริ่มเดินได้อายุยังน้อยมากพวกเขาถูกกวาดขึ้นบนเรือด้วยมือของซือหาว เรือรบแล่นไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องเมื่อพวกเขามาถึงพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่พวกเขาก็รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนดินแดนสวรรค์ อาณาจักรที่ต่ำกว่า แปดดินแดนที่แยกจากกันอย่างชัดเจน พวกมันถูกเรียกอีกอย่างว่า ดินแดนคุกทั้งแปดนี่คือดินแดนสวรรค์เมื่อกลับมาที่นี่ข้าถึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วสถานที่แห่งนี้คือดินแดนปิดผนึกแห่งหนึ่งอย่างไรก็ตามไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้เสือหาวกล่าวเพราะกระถอนหายใจ เป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นดินแดนปิดผนึกของโรคไม้กางเขน ยินหยางและถูกบังคับให้ร่วงหล่นลงมาที่นี่ ยุนซีถาม บางที ซือหาวพยักหน้าแต่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากถึงขนาดนั้น เรือรบเคลื่อนผ่านท้องฟ้ามันมีขนาดใหญ่มากราวกับก้อนเมฆสีดำขนาดที่ปกคลุมท้องฟ้า กำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน มันก็ทะลุกำแพงอาณาจักร พุ่งไปยังดินแดนโบราณอื่นเรือรบระดับนี้เป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสสำนักเซียนได้มอบให้กับซือหาวเป็นการส่วนตัว มันถือได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ระดับผู้สูงสุดอย่างแท้จริง ดินแดนลึกลับเป็นหนึ่งในคุกที่ยิ่งใหญ่แปดแห่งแน่นอนว่านี่เป็นคำกล่าวของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรสูงกว่า สำหรับสิ่งมีชีวิตในแปดดินแดนนั้นสถานที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็น อาณาจักรที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เมื่อซือหาวและคนอื่นเคลื่อนตัวผ่านความว่างเปล่าหลังจากผ่านกำแพงอาณาจักรพวกเขาก็เดินมาถึงดินแดนแห่งนี้อย่างรวดเร็ว ดินแดนลึกลับเป็นรากฐานของนิกายตะวันตกพวกเขาคือทายาทแท้จริงของคู่อมตะลึกลับในสมัยเซียนโบราณ ในแปดดินแดนล่างแห่งนี้พวกเขาถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจที่มีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามซือหาวเพียงขี่เรือรบ นับผ่านเนี่ยดินแดนของพวกเขาเท่านั้นไม่ได้เตรียมจะเยี่ยมพวกเขาในหัวใจของเขาต้องการมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านหินผาโดยเร็วที่สุด หากพวกเขากำลังผ่านลังขุนเฟิงแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรือกระดาษล่องลอยอาณาจักรสุสานตะวันตกหรือสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญใกล้เคียงกับพวกเขาอาจจะหยุดลง ความว่างเปล่าสั่นสะท้านเรือรบขนาดใหญ่อีกลำปรากฏขึ้นทั้งสองเกือบจะชนกัน เรือลำนี้ได้รับการออกแบบอย่างมีรสนิยมยอดเยี่ยม รอบตัวเรือมีทั้งภาพสลักของนกศักดิ์สิทธิ์ และสัตว์หลายโบราณชนิดต่างๆสิ่งเหล่านี้คือค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกใช้ป้องกันเรือ มันดูค่อนข้างองอาจสง่างามราวกับเป็นเรือของราชาอย่างไรก็ตามว่าเทียบกับเรือซือหาวหากไม่กล่าวถึงระดับของสิ่งประดิษฐ์เพียงแค่ความสวยงามก็ไม่ใช่สิ่งที่เรือของซือหาวจะเทียบได้ เรือซือหาวมีขนาดใหญ่กว่าเรือรบของฝ่ายตรงข้ามอยู่เล็กน้อย รูปลักษณ์ภายนอกของมันธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ สิ่งสำคัญคือเมื่อเขามาถึงอาณาจักรที่ต่ำกว่าเขาจะควบคุมมันอย่างระมัดระวังมิฉะนั้น ถ้าเขาใช้มันอย่างเต็มกำลังมันจะปลดปล่อยความผันผวนที่ทรงพลังอาจทำให้สิ่งมีชีวิตที่นี่ได้รับความเดือดร้อน หากเป็นเช่นนั้นท้องฟ้าของสถานที่แห่งนี้ก็จะถล่มลงมาไม่ว่าเขาจะผ่านไปที่ใดสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดจะต้องสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว นั่นใคร ในอีกด้านหนึ่งมีคนตะโกนออกมาจากเรือรบที่มีความงดงามหรูหรา ซือหาวยืนอยู่ด้านหน้าของเรือโดยไม่กล่าวอะไรในที่สุดเขาก็กลับมาแล้ว โลกนี้ขาดกฎธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรือแม้กระทั่งท้องฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างดูเบาบางมากเกินไป เฮ้เจ้าหนูทำไมเจ้ามาขวางทางเราล่ะอย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการหาเรื่องเรา แม้ว่าจะเป็นผู้อาวุโสแต่อารมณ์เขาก็ร้อนแรงและส่งเสียงดังออกมาโอ้ข้าขอโทษเราเพิ่งผ่านมาไม่ได้ตั้งใจจะทำเช่นนั้นซื้อหาวพยักหน้าไปทางบุคคลที่อยู่อีกด้านหนึ่ง สิงโตสีทองกอกตาถ้ามันเป็นฝ่ายตอบสนองมันคงจะบดขยี้เรือทั้งลำด้วยกรงเล็บเดียวตอนนี้ใครกันแน่ที่เป็นคนขวางทาง อย่างไรก็ตามซือหาวได้เตือน มานานแล้วว่าหากไม่จำเป็นก็ไม่ควรกระทำอย่างเลวร้ายในอาณาจักรที่ต่ำกว่า รุงเฟิ่งเป็นอะไรไป เสียงอ่อนโยนดังขึ้นสาวใช้หลายคนเดินตามหญิงสาวคนหนึ่งมาที่ด้านหลังของเรือ หญิงสาวคนนี้งดงามมากนามสวมชุดสีทองตอนนี้ยืนอยู่ที่ ด้านหน้าของเรือเมื่อลมจากภายนอกพัดมาที่เสื้อผ้านาง ก็พลิ้วไหวช่างเป็นผ้าที่งดงามบาดตา มีรอยประทับสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนระหว่างคิ้วนางรูปทั้งนางยังมีเขาหยกคู่หนึ่งทำให้นางมีลักษณะคล้ายกับสตรีมังกร เป็นอย่างมากหญิงสาว เงยหน้าขึ้นมองเรือลำใหญ่ที่อยู่อีกด้านแล้วเมื่อได้เห็นชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนหัวเรือลำนั้นทำให้นางอ้าปากค้างไม่กล้าเชื่อสายตาตนเองเจ้าเจ้ากลับมาแล้ว หลังจากหลายปีผ่านไปชายหนุ่มคนนั้น ยังคงเบาบางและน่ารักไม่เปลี่ยนแปลงแค่โตขึ้นอีกนิดหน่อยดูองอาจสง่างามมากกว่าเดิมแต่แววตาคู่นั้นยังคงสุขใสไม่เปลี่ยน ซื่อหาวในสุดนางตะโกนออกมาด้วยความมั่นใจ ซื่อหาวนั่นซื่อหาวในตำนานงั้นหรือ ศิราน้อยในตำนาน ที่หัวเรือมีคนสองสามคนส่งเสียงร้องเตือนทันทีทุกคนจ้องมองไปที่ชายหนุ่มบนหัวเรือลำใหญ่ ถูกต้องเขาคือศิราน้อย ไม่มีข้อผิดพลาดข้าเคยเห็นเขาในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่ามันคือเขาอย่างแน่นอน สวรรค์มันคือศิราน้อยจริงๆทำไมเขาถึงปรากฏตัวหรือเขากลับมายังอาณาจักรที่ต่ำกว่าหรือไงข้าเคยพบกับเขาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบเขาคือศิราน้อยจริงๆที่หัวเรือมีเด็กหญิงกลุ่มหนึ่งพูดคุยกันด้วยความตกใจและตื่นเต้นแม้แต่ผู้อาวุโสที่ถูกเรียกว่าลุงเฟิงยังตกตะลึงด้วยความไม่เชื่อในขณะที่เขาจ้องมองเจ้าเด็กนั้น องค์หญิงเฉียนเฉียนไม่เจอกันนาน ซือหาวกล่าวพร้อมกับเผยเห็นสีหน้าตกใจเขาไม่คาดคิดว่าจะเจอเพื่อนเก่าเร็วขนาดนี้ ดินแดนลึกลับแม้แต่นิกายตะวันตกและภูเขามาตะยังก่อตั้งนิกายพวกเขาที่นี่ในอาณาจักรที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่น มันเหนือกว่าอย่างชัดเจน องค์หญิงเฉียนเฉียนเป็นหนึ่งในสิบหญิงงามของอาณาจักรที่ต่ำกว่านี้ในตอนนั้นนางเคยมีปัญหากับทายาทตระกูลฉินแห่งภูเขามาตะและได้รับการช่วยเหลือจากซือหาว หลังจากหลายปีผ่านไปองค์หญิงเฉียนเฉียนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก นางยังคงเป็นสตรีที่งดงามเช่นเดิม ตอนนี้นางยังไม่หายตกตะลึงลักษณะท่าทางคล้ายกับนางมองเห็นผีในเวลากลางวันแสกๆ เจ้าไม่ได้อยู่ในอาณาจักรด้านบนอย่างนั้นหรือเจ้ากลับมาได้อย่างไรกัน นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนใบหน้างดงามนางเต็มไปด้วยความงุนงง ข้าเป็นใครในโลกนี้ มีที่แห่งใดบ้างที่ข้าไม่สามารถไปได้ ในเมื่อข้าคิดถึงบ้านข้าก็แค่กลับมาเท่านั้น ซือหาวกล่าวอย่างไร้สาระตอนนี้คนเหล่านั้นเชื่ออย่างสมบูรณ์ นี่คือศิราน้อยในตำนานใบหน้าเขาหนาอย่างยิ่งรวมทั้งเขายังชอบโอ้อวดต่อหน้าสตรีที่มีความ อ้วนเป็นพิเศษ หลังจากนั้นไม่นานองค์หญิงเฉียนเฉียนก็ออกจากความงุนงงนี่มันน่าตกใจเกินไปศิราน้อยในตำนานกลับมาอีกครั้ง หลังจากเข้าสู่อาณาจักรที่สูงขึ้น ศิราน้อยข้าต้องการเชิญเจ้าเข้าร่วมตระกูลของเราในฐานะแขก ดวงตากลมโตองค์หญิงเฉียนเฉียนฉายแววแพรวพราวเชิญชวนให้เขามาที่ตระกูลนางข้าเพิ่งกลับมาในวันนี้ แต่อย่างไรต้องกลับหมู่บ้านหินผาก่อนซือหาวกล่าว เขาหัวเราะและพูดถ้าเจ้ามีเวลาเมื่อไหร่ค่อยมาเยี่ยมข้าก็แล้วกัน ตกลงข้าจะไปพบเจ้าในเร็วๆนี้ องค์หญิงเฉียนเฉียนพยักหน้าแสดงความสุข หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็แยกจากกันเรือรบทั้งสองเคลื่อนผ่านความว่างเปล่าอีกครั้ง ในวันนั้นข่าวการกลับมาของศิราน้อยแพร่กระจายไปทั่วแปดดินแดนด้านล่างทำให้ทุกตระกูลและนิกายต่างๆตกตะลึงนี่เป็นข่าวที่น่าเหลือเชื่อเกินไป เรือรบแล่นเร็วมากราวกับแสงที่ส่องผ่านท้องฟ้าเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมามันทำให้หลายคนเข้าใจแล้วว่าเป็นดาวตกหลังจากนั้นไม่นานเรือรบก็ฉีกทะลุกำแพง อาณาจักรเริ่มข้ามผ่านภูมิภาคอื่น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงพื้นที่รกร้างและกลับสู่ดินแดนคุ้นเคยนี้ เรือรบหยุดลอยอยู่บนท้องฟ้า ซือหาวยืนอยู่ที่ ด้านหน้าของเรือและมองโลกอันยิ่งใหญ่ที่ไร้ขอบเขต ผืนดิน กว้างใหญ่ต้นไม้โบราณสูงตระหง่านจากป่าภูเขาดึกดำบรรพ์ นี่เป็นถิ่นทุรกันดาร ที่ยิ่งใหญ่ ของแดนล้าง ในแปดอาณาจักร ซือหาวสูดหายใจเข้าลึกเมื่อเทียบกับอาณาจักรที่สูงกว่าแก่นแท้ทางจิตวิญญาณนั้นเบาบาง มากไม่สามารถบำรุงร่างกายและจิตวิญญาณเขาได้อย่างเพียงพอ อย่างไรก็ตามซือหาวไม่ได้รู้สึกผิดหวังแม้แต่น้อยหัวใจเขาสงบรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขเป็นเพราะในสุดเขาก็กลับมา นี่เป็นความรู้สึกคุ้นเคยมันคือบ้านเกิดเมืองนอนที่เขาหวงแหน เขาได้จากโลกที่ยิ่งใหญ่นี้ไปหลายปี เมื่อเขาคิดคำนวณให้ดีก็น่าจะสิบปีไปแล้วสถานที่แห่งนี้ยังคงยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในจิตใจเขาจะมีกี่แห่งในโลกที่สามารถเรียกว่าบ้านได้ ร่างสือหาวบินออกจากขัวเรือพุ่งเข้าสู่พื้นดินด้านล่างพร้อมกับยกก้อนหิน ก้อนยักษ์ที่มีน้ำหนักมากกว่าแสนจิ้นขึ้น เหนือศีรษะ ข้ากลับมาแล้วสือหาวคำรามออกมาแม้ว่านี่จะเป็นถิ่นทุรกันดารที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังคงเป็นพรมแดนอาณาจักรหินเช่นเดียวกับเส้นทางที่เขาเคยผ่าน ก่อนซึ่งเชื่อมต่อกับหมู่บ้านหินผานั่นเอง พวกเจ้าค่อยๆตามมาข้าจะล่วงหน้าไปก่อน ซือหาวตะโกนจากนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในป่า เป็นเพราะเขากลัวว่าเรือรบขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าจะรบกวนหมู่บ้านหินผา นั่นคือ ดินแดน บริสุทธิ์ เป็นที่ปลอดภัยห่างไกลจากเรื่องทางโลกชาวบ้านเรียบง่ายติดดินเขาปรารถนาให้สถานที่แห่งนั้นสงบสุขชั่วนิรันดร์ นี่คือบ้านที่แสนอบอุ่นในหัวใจเขา ที่ชายแดนของดินแดนทุรกันดารมันเป็นสถานที่ที่ อุดมสมบูรณ์มีนกดุร้ายและสัตว์ป่าจำนวนมากสัญจรไปมา พวกมันทั้งหมด เป็นสิ่งมีชีวิตซึ่งเป็นทายาทของสัตว์ร้ายโบราณที่อาศัยอยู่ในแถวนี้ ย้อนกลับไปตอนที่ซือหาวยังเป็นเด็กเขาได้ข้ามถิ่นทุรกันดารนั้นยิ่งใหญ่นี้เป็นการส่วนตัวทั้งยังเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายและความเป็นความตายทุกประเภท ตอนนี้เมื่อเขาเดินผ่านถิ่นทุรกันดารยิ่งใหญ่นี้ดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นสัตว์ร้ายที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แทนฝูงนกศักดิ์สิทธิ์และสิ่งมีชีวิตตัวอื่นร้อนหลบหนี หนีจากเขาไป ลิงศักดิ์สิทธิ์ที่มีปีกสีทองกระโดดออกมาจากร่างกาย ของมันใหญ่โตและสูงหลายจังมีปีกสีทองคู่หนึ่ง อยู่ด้านหลังปากกว้างเต็มไปด้วยฟันสีเหลืองแหลมมันพุ่งเข้าหาซื่อหาวนี่คือราชาสัตว์ร้ายไม่มีใครเทียบได้ ในระยะพันหลีบรรดานกและสัตว์ร้ายต่างก้ม ศีรษะลงต่อหน้ามัน เมื่อมันเห็นมนุษย์ที่ชั่วร้ายกำลังเดินผ่านสถานที่แห่งนี้ ทำให้สัตว์ทุกตัวลุกลี้ลุกลนมันกระโจนออกมาโจมตีซื่อหาว แม้แต่ลิงตัวเล็กยังกล้าแสดงความโอหังออกมาต่อหน้าข้าเจ้าควรถูกจับไปที่หมู่บ้านหินผาเพื่อทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ เสือหาวเอื้อมมือออกไปจับกุมมันโดยตรง เขาตรวจสอบมันอย่างละเอียดและสีหน้าของเขาก็เผยเห็นถึงความตกใจเขาจำสิ่งมีชีวิตนี้ได้ ย้อนกลับไปตอนที่เขากำลังผ่านเทือกเขานี้เขาต้องซ่อนตัวจากมันด้วยซ้ำตอนนั้นเขาอ่อนแอสุดๆเพราะยังเป็นเด็กน้อยที่อายุเพียงห้าหกปีเท่านั้น ตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเขากลับสามารถจับกุมมันได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขานึกถึงเหตุการณ์ในอดีตและประสบการณ์ของเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซือหาวก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้เขารู้สึกมีความสุขแต่ก็ขมขื่นเช่นกัน ย้อนกลับไปตอนนั้นเขาอายุเพียงแปดหรือเก้าขวบแต่เขากล้าจะวิ่งเข้าไปในถิ่นทุรกันดารอันยิ่งใหญ่แล้วพาชินเฟิงพี่ชายของเขาไปด้วยเพื่อต้องการเข้าศึกษาในสำนักเสริมฟ้า ตอนนั้นเขาค่อนข้าง กล้าหาญจริงๆเขาโยนวานรศักดิ์สิทธิ์ลงบนเรือรบด้วยความแม่นยำเสือหาวเคลื่อนตัวผ่านภูเขา นี่เป็นเส้นทางที่เขาเคยเดินมาก่อนเขากำลังค้นหาความทรงจำในอดีต และสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามัน มีความแตกต่างไปจากเดิมระหว่างทางเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงบางพื้นที่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งจึงมีสัตว์ร้ายบางตัวโจมตีเขา อย่างไรก็ตามเพียงแค่เขาปลดปล่อยรัศมีพลังออกมาเล็กน้อยราชาทั้งหมดในป่าก็หนีไป ระหว่างทางเขาเห็นสัตว์ยักษ์สองสามตัวการสามารถอยู่รอดในขณะที่เดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารนั้นยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนนั้นเขาก็ยังเด็กระดับบ่มเพาะเขานับว่าตื้นเขินจริงๆเสือหาวเริ่มปลดปล่อยสัมผัสระดับเทพของเขาออกค้นหาถิ่นทุรกันดารนั้นยิ่งใหญ่แห่งนี้ โดยต้องการดูว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเป็นพิเศษหรือไม่ เขาค้นพบบางสิ่งจริงๆใบหน้าเขาเผยเห็นถึงความตกใจมีผู้เชี่ยวชาญสามารถจุดไฟศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาที่นี่ได้การดำรงอยู่ระดับเทพ เราต้องเข้าใจว่ามีคนระดับนี้ไม่มากนักในพื้นที่รกร้างทั้งหมดโดยเฉพาะในเวลาต่อมาหลังจากการกวาดล้างครั้งใหญ่ เจ็ดเทพทั้งหมดถูกสังหารจนแทบจะหมดสิ้น การแสดงออกซือหาวกลายเป็นจริงจังด้วยแสงวูบวาบเขารีบวิ่งเข้าไปในเทือกเขาเก้าร้อยหลีโดยต้องการดูว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดกันแน่ ท้ายสุดแล้วหมู่บ้านหินผาก็ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้นยิ่งใหญ่นี้ การดำรงอยู่ของระดับเทพที่ปรากฏที่นี่ น่าจะเป็นภัยคุกคามชนิดหนึ่ง ของพวกเขา เขากังวลอย่างยิ่งหลังจากหลายปีผ่านไปหมู่บ้านหินผาได้สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ นี่เป็นสถานที่สง่างามบริสุทธิ์มีไอน้ำลอยขึ้นมาตลอดทั้งปี น้ำตกสีเงินไหลลงมาจากภูเขาส่งเสียงคำรามไม่หยุดก่อให้เกิดหมอกหนา ทำให้แก่นแท้ทางจิตวิญญาณหนาแน่นกว่าบริเวณอื่น สิ่งมีชีวิตสีดำขนาดใหญ่นอนอยู่ บนชายฝั่งอย่างเกียจค้านเขาข้างหนึ่ง ไขว้ทับกับนับขาข้างหนึ่ง ไขว้ทับกับขาอีกข้างหนึ่งผ่อนคลายขณะกำลัง โยนปลาย่างเข้าปากพางอาบแดดด้วยความสบายอารมณ์ ซือหามีสีหน้าแปลกๆเขาจำสหายเก่าคนนี้ได้อย่างชัดเจน นี่คือเต่าดำ ขนาดใหญ่มันใหญ่มากใหญ่กว่าภูเขาหลายเท่า และเป็นเต่าและเป็นสีดำสนิทมีลักษณะขี้เกียจสบายและผ่อนคลายมากว่าอยู่ในอาณาจักรด้านล่างนี้ ทำไมเจ้าเต่าตัวนี้ถึงอยู่ที่นี่อีกทั้งลักษณะท่าทางมันนอนอย่างเกียจคร้านก็ทำให้เขาขัดในตาอย่างยิ่ง เจ้าดำสามทำไมเจ้าถึงซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ซือหาวกล่าวเขาจดจำสหายตัวนี้ได้เป็นอย่างดีมันคือเต่าที่วิ่งลงมาจากอาณาจักรเบื้องบนย้อนกลับไปตอนนั้นซือหาวจับมันมาทำเป็นสัตว์ขี่ อย่างไรก็ตามเมื่อเทพทั้งเจ็ดทำให้เกิดความโกลาหล ขึ้นมามันก็วิ่งหนีในขณะที่ซือหาวกำลังต่อสู้ กับศัตรูต่อมาซือหาวไม่ได้พบมันอีกในที่สุดเขาก็ออกเดินทางไปยังดินแดนที่สูงกว่าผี ร่างกายเต่าดำเริ่มตึง ทันทีแม้ว่าตัวของมันจะมีขนาดใหญ่แต่ความเร็วมันก็ไม่ใช่น้อยแขนและขาของมันเคลื่อนไหวด้วยความเร็วพร้อมกับคลานออกไปก่อนซือหาวจะมีโอกาสได้กล่าวอะไรเจ้าจะเกี่ยวร้องไปเพื่ออะไรหรือเจ้าลืมสหายเก่าคนนี้ไปแล้ว ซือหาวตบศีรษะมันพร้อมกับแสดงท่าทีดูถูกออกมา เจ้าบัดซบตัวนี้ความเร็วมันยังคงไม่ลดเมื่อเขาต่อสู้ นับชีวิตกับเทพทั้งเจ็ดเต่าดำตัวนี้วิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว เป็นไปได้อย่างไรที่เจ้ามาที่นี่สวรรค์ผีรีบออกไปเต่าดำตัวใหญ่เกียร้องหันไปรอบๆแล้ววิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดมันจะหนีไปได้อย่างไรซือหาวจับ คอของมันด้วยการในเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวพร้อมกับรากมันกลับมา ข้ารู้สึกหิวแล้วอยากกินน้ำแกงเต่าบังเอิญว่าเจ้ามีหม้อสีดำขนาดใหญ่อยู่บนหลัง มันเนี่ยช่วยทุ่นเวลาให้ข้าพอสมควร พี่ใหญ่โปรดไว้ชีวิตด้วยมันคือเจ้าจริงข้ามีตาแต่ไร้แววไม่คิดว่าเจ้ากลับ คิดว่าเจ้าจะกลับมาตอนแรกก็คิดว่าเป็นผีซะอีก ใบหน้าเต่าดำตัวใหญ่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเคยเห็นรอยยิ้มที่สดใสทันที ผีงั้นหรือเจ้ากำลังด่าข้าว่ากำลังด่าตัวเอง ซือหาวจ้องไปที่มันแน่นอนว่าด่าตัวเองเต่าดำรีบตบปากตัวเองแขนเต่าของมันยาวมากเคลื่อนไหวว่องไวจนถึง การทำให้ซือหาวเนี่ย พูดไม่ออก พี่ใหญ่ เจ้ากลับมาได้อย่างไร ข้าตกใจมาก จน วิญญาณของข้าเกือบจะ ออกจากร่างซึ่งเป็นเหตุ ว่าทำไมเนี่ยข้าถึงพูดจาเพ้อเจ้ออย่างนี้เจ้าเป็นคนใจกว้างคงไม่ถือสาอะไรหรอก ข้าคิดถึงเจ้ามากไม่นึกว่าจะผ่านไปสิบปียังได้เห็นเจ้าอีกครั้งเจ้าเป็นเต่าชราตัวหนึ่งอย่ามาเรียกข้าว่าพี่ใหญ่ตอนนี้ข้าอายุเพียงยี่สิบเท่านั้น ซือหาวกอกตาเต่าดำตกใจจริงแม้การแสดงออกมันจะดู นะจะถูกเนี่ยจะโดนดูถูกเกินจริง แต่ก็สามารถบอกได้ว่ามันกลัวจนแทบจะหัวใจวายตายอยู่แล้ว มันไม่เคยคิดว่าต้องพบเจอกับซือหาวอีกในชีวิตนี้ ในเวลาเดียวกันมันก็พูดไม่ออกและวิตกอย่างมากทำไมปีศาจร้ายตัวนี้ถึงกลับมาอีกครั้ง ย้อนกลับไปตอนนั้นเมื่อซือหาวออกจากอาณาจักรที่ต่ำกว่ามันก็ส่งเสียงโห่ร้องดังสนั่นและประกาศว่าโลกนี้กลายเป็นของมันแล้ว เป็นเพราะในเวลานั้นความแข็งแกร่งมันยังยอดเยี่ยมอาจถือได้ว่าเป็นระดับสูงสุดภายใต้สวรรค์แต่เมื่อซือหาวกลับมาใครจะกล้าต่อกรกับเขา ทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่งั้นหรือซือหาวถามมันเห็นได้ชัดว่าข้ากำลังมองหาหมู่บ้านหินผาของเจ้าอยู่ เต่าดำตัวใหญ่โผงออกมาโดยไม่ทันคิดจากนั้นมันก็เสียใจอย่างมากพร้อมกับรีบตบปากตัวเองทันที เจ้ากำลังทำอะไรหรือย้อนกลับไปตอนที่ข้าอยู่ที่นี่เจ้ากลับวิ่งหนีไป เมื่อรู้ว่าข้าจากไปเหตุไฉนเจ้าต้องตามหาหมู่บ้านหินผาเจ้าจะทำอะไรกันแน่ ซือหาวจ้องไปที่มันพี่ใหญ่อย่าเข้าใจผิดเด็ดขาดเป็นเพราะข้าชื่นชมเจ้ามาก ก็เลยโหยหาหมู่บ้านหินผามันเหมือนกับ มีสิ่งบางอย่างที่ดลใจให้ข้าไปแสวงบุญที่หมู่บ้านนั้น มือของเต่า ดำใหญ่เนี่ยขยับเข้าหากันทำท่าทางคล้ายผู้ศรัทธา มีเพียงดวงตาเล็กๆเหล่านั้นเท่านั้นที่เคลื่อนไหวไปมาโดยเปิดเผยความตั้งใจจริงของมันอย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการก่อกวนรังเก่าของข้า ดวงตาของซื่อหาวดุร้ายอย่ากล่าวหาข้าผิดๆแม้ว่าข้าจะถูกตีจนตายก็ไม่มีทางจะทำแบบนั้น ข้าไม่มีทางจะทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนเพราะ ต่อให้เจ้าขึ้นไปบนอาณาจักรที่สูงกว่าแต่ก็ยังมีเจ้าลิงบ้าตัวหนึ่งอยู่ที่นั่นข้ายอมไม่ทำเรื่องโง่ๆอย่างแน่นอนเต่าดำพูดเสียงพยายามทุบ หน้าอกแสดงความจริงจังเจ้าเรียกใครว่าลิงซือหาวตะคอกจูเหยียนนี้เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์โบราณที่มีชื่อเสียงและมีอำนาจมากที่สุดแต่เต่าดำตัวนี้กลับเรียกมันว่าลิงตัวหนึ่งข้าพูดผิดแล้วข้าต้องเรียกว่าพี่ใหญ่ลิง ไม่พี่ใหญ่จูเหยียนเขาค่อนข้างแข็งแกร่งเต่าดำตัวใหญ่ทำท่าอวดดี พอแล้วหยุดพูดเรื่องไร้สาระซือหาวมองไปที่มันแล้วพูดว่า เนื่องจากเจ้าต้องการไปหมู่บ้านหินผาก็ไปพร้อมกับข้าเลย ใบหน้าเต่าดำตัวใหญ่บิดเบี้ยวพร้อมกับกินของที่ขมที่สุดในโลกทันที อะไรเจ้าไม่ต้องการไปพร้อมกับข้างั้นเลย ซือหาว ถามเนี่ยออกมาด้วยท่าทางดูถูก ไม่ อย่างแน่นอนข้ามีความสุขมากเกิน ตื่นเต้นเกินไปต่างหาก เมื่อข้าพบพี่ใหญ่ก็เหมือนกับการได้พบแม่ตัวเอง ข้ากำลังหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ ไปกันเถอะข้าจะตามพี่ใหญ่ไปที่หมู่บ้านหินผา พวกเราพี่น้องขอดื่มกันอย่างเต็มที่ไม่เมาไม่เลิกเต่าดำตัวใหญ่น้ำตาไหลออกมาด้วยความปลื้มปิติ เจ้ากระร่อนเกินไปข้าไม่รู้จะพูดยังไงดี ตือหาวตบศีรษะมันพร้อมกับเตือนว่าพ่อแม่ข้าอยู่ด้านหลัง เมื่อถึงเวลาเจ้าไม่อาจหลีก ไม่อาจเรียกพี่นะครับอาจเรียกพี่เนี่ยเรียกน้องกับข้าในพวก นะฮะคือว่าไม่อาจเรียกพี่เรียกน้องนะครับ กับข้าในช่วงที่พวกเขาอยู่ได้ เต่าดำตัวอย่าร้องว่าเต่าเป็นอะไรเต่าเป็นอะไร พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์สวรรค์หรือ ไม่อาจที่จะเป็นพี่น้องกับมนุษย์ได้ ซือหาวเนี่ยพงกศีรษะไม่ขังเจ้าเป็นสัตว์ขี่ข้ายังกล้าจะปีนขึ้นมาเป็นพี่น้องอีกหรือ ไม่แน่นอนเอาละเราเรียกพี่เรียกน้องกัน ก็ต่อเมื่อไม่มีใครอยู่ เต่าดำตัวใหญ่ขดขัวซ่อนอยู่ข้างใน หม้อสีดำขนาดใหญ่ของมัน โอเคเจอกันนะคลิปหน้าขอบครับ